สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับ ในช่อง YouTube นะครับช่อง ช้างเผือก Official นะครับ แล้วก็ช่อง TikTok นะครับช้างเผือกนะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามนะครับ กดไลค์ กดแชร์กด Subscribe นะครับ วันนี้ครับ นำพระดีๆนะครับ พระกิ่งนะครับหลวงพ่อเกษมนะครับ หลังยันนะนะครับ กิ่งนะครับ จากจังหวัดลำปางนะครับ พระดีนะครับ พระโฉลกของ ผู้เกิดปีมะโรงนะครับปีชวดนะครับ มานำเสนอนะครับ พระเทนะครับ ก่อนอื่นนะครับขอบคุณที่ติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆนะครับ พระกิ่งนะครับ เป็นพระที่มีพุทธคุณสูงนะครับ พระที่ บางพิมพ์เขาเล่นหากันนะครับแต่บางพิมพ์ครับ ไม่เล่นหานะครับ พระดีนะครับพระบ้านนะครับ โลหะผสมนะครับ พุทธคุณสูงนะครับ พระหล่อนะครับ แท้แบบเบอร์นะครับ หลังยันนะนะครับสามตัว ครับ หลังด้าน ออกโค้ดนะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ช่องช้างเผือกนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆนะครับ พุทธคุณสูงนะครับพระกริ่งนะครับ พ่อเกษมนะครับ ด้านเมตตามหานิยมนะครับ ค้าขายนะครับ โชคและสบายใจนะครับ พระแท้พระบ้านนะครับ องค์นี้ไม่สวยนะครับ พระไม่สวยนะครับ แท้นะครับ ทั้งบางบางที่เขาก็ตีที่อื่นนะครับ ไม่ทราบที่นะครับ ไม่รู้ว่าหลังหลังยันนะนี้สามตัวนะครับ สามตัวนะครับ กันหมดนะครับ ไงบ้างครับ โลหะ โบราณนะครับ โลโลหะโบราณ นี้ชัดเจนนะครับ อันวางมือวางเท้าของ องค์นี้นะพระกิ่งนะครับ เจนนะครับ ฐานบัวนะครับ ชัดเจนนะครับ พระหล่อโบราณ พระกิ่งนะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ เพื่อนไหมครับ เออ เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆนะครับ พระกิ่งนะครับ เถนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับกดติดตามนะครับ ดันให้ถึงห้าร้อยคนนะครับ ขอบคุณครับ